สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ลูกยางสาวไทยอัดเวียดนาม ปิดฉากสัปดาห์แรกศึกซีวีลีก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีกประจำปี 2023 ที่เมืองฮาวินฟุก ประเทศเวียดนาม เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ไม่แพ้ใครจาก 2 เกมมี 6 คะแนน ลงสนามนัดสุดท้ายของสัปดาห์แรกพบกับทีมชาติเวียดนามที่ยังไม่แพ้ใครเช่นกัน และมี 6 แต้มเช่นกัน โดยโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชระเมธากูล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสาวไทยส่งผู้เล่น 6 คนแรกประกอบด้วย อัจฉราพร คงยศ วิมลรัตน์ ธนพันธ์ ธนัชชา สุขสด ชัชชุอร โมกศรี ทัดดาว นึกแจ้ง และสิริมา มานะกิจ เซตแรกเป็นเวียดนามที่ทำได้ดีกว่าก่อนที่จะเก็บชัยไปก่อน 25-22 ขึ้นนำ 1-0 เซต จากนั้นในเซตที่ 2 สาวไทยแก้เกมกลับมาสู้กับเวียดนาม และปรากฏว่าเป็นสาวไทยที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะในเซตนี้ไป 25-20 ตามมาเป็น 1-1 เซต ถัดมาในเซตที่ 3 เกมนี้เป็นทางเวียดนามที่ทำแต้มทิ้งห่างหลายคะแนน แต่สาวไทยไม่ยอมแพ้ไล่ตามมาจนเสมอ ก่อนจะต้องยื้อเล่นกันยาวนาน แต่สุดท้ายเป็นทีมลูกยางสาวไทยที่เอาชนะไปได้ 28-26 ขึ้นนำ 2-1 เซต ในเซตที่ 4 สาวไทยเครื่องร้อนในขณะที่สาวเวียดนามแก้เกมทำแต้มไล่มาแต่ยังเป็นทีมชาติไทยที่เล่นได้แน่นอนกว่าและปิดเซตนี้ไป 25-16 และปิดเกมเอาชนะไป 3-1 เซต สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมกลับมาลงแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีกประจำปี 2023 สัปดาห์ที่ 2 โดยจะแข่งกันระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ